บ่อตกปลาแบบนี้อาหารแพงแน่นอน บ่อตกปลาสถานบันเทิง อยู่ที่บางหญ้าแพรก จังหวัดสมุทรสาคร เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ส่วน Midnight เปิดเฉพาะคืนวันศุกร์และวันเสาร์ หกโมงเย็นถึง หกโมงเช้า แต่กลางวันของคืนวันศุกร์และวันเสาร์เปิดปกตินะคะ ค่าบริการอยู่ที่ สามร้อย บาท เหยื่อปลอมล้วนๆ ปลาเอาออกได้กี่ตัวก็ได้ แล้วที่สำคัญบ่อของเรามีอาหารและเครื่องดื่มจำหน่าย อาหารเราเริ่มต้นอยู่ที่อ่าสามสิบ บาท มีห้องน้ำบริการให้ แล้วก็มีที่จอดรถที่หน้าบ่อ เข้ามาชำระเงินแล้วก็ตกปลาได้เลยค่ะ บ่อของเรามีขนาด หกสิบ ไร่ เป็นน้ำเค็มแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกติเราจะปล่อยปลากระพงให้อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ครั้งละ หนึ่งร้อย กิโล หรือง่ายๆ ติดตามเราได้เลยที่เพจแล้วก็ใน TikTok ได้เลยค่ะ เห็นว่าบางครั้งอ่ะลูกค้าจะชั่งปลาขึ้นกิโล นั่นคือหมายความว่าลูกค้าอยากรู้ว่าปลาที่เขาได้ในตัวนั้นน่ะ มันประมาณกี่กิโลเท่านั้นเอง ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มให้บ่อเพราะต้องชั่งปลานะคะ ไม่ต้องใครอยากตกปลาด้วยเหยื่อปลอม ฝึกการตีใกล้ ฝึกการตีไกล ฝึกด้วยการที่ว่ามีซุ้มข้างๆน้ำ ฝึกตกในเลนของตัวเอง สามารถเข้ามาตกได้เลยค่ะ ได้ที่บ่อของเรานะคะ บ่อตกปลาสถานบันเทิง ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย